โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนอวิธีการลง Windows นะครับ Windows สิบ นะครับ ด้วย ยู เอส บี นะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วนะครับ เราก็ได้ทำการสอนทำ boot usb Windows สิบ ไปแล้วนะครับ คลิปนี้เราก็จะมาสอนลง Windows กันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกให้เราเสียบ ยู เอส บี นะครับ ซึ่งผมได้เสียบแล้วนะครับ ยู เอส บี ตัวนี้นะครับ ที่ทำ boot กัน จากนั้นให้เราไปที่ ปุ่ม start นะครับ แล้วก็ไป restart นะครับ restart โอเค โอเคครับ แล้วทีนี้ของผมนะครับ จะเป็น Dell นะครับ ซึ่ง boot เนี่ย device เนี่ยจะกดปุ่ม เอฟ สิบสอง นะครับ เดี๋ยวให้จอดับแล้วก็กดปุ่ม เอฟ สิบสอง ย้ำๆเลย โอเค อ่า ผมก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เลือกที่ ยู เอส บี นะครับ Storage Drive Device นะครับ โอเค ในส่วนของตรงนี้นะครับ มันก็จะให้เลือก อ่า language install นะครับ ว่าจะเอาเป็นภาษาอะไรนะครับ ของผมจะเอาเป็น English นะครับ อ่า แล้วก็ time นะครับ format อ่า เวลาเนี่ย เราจะให้เป็นแบบไทยหรือว่าแบบอังกฤษก็ได้นะครับ ผมจะเอาเป็น อ่า แบบภาษาอังกฤษ แล้วก็คีย์บอร์ดเนี่ย อ่า input เนี่ย ตัวแรกจะให้เป็น ยู เอส ก่อนนะครับ เป็นภาษาอังกฤษ ใครจะให้เป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ ก็เลือกตรงนี้เลย แล้วก็เลือกที่ไทยนะครับ ผมจะเอาเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วกด next เลยนะครับ แล้วกด install ในตัวนี้นะครับ มันก็จะถามหา key นะครับ activate window นะครับ ถ้าเราไม่มีเราก็กด don't have นะครับ product key นะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับ เราก็เลือกของผมจะเอาเป็น home single language นะครับ เพราะว่าเครื่องผมจะ ฟรี Windows สิบ เวอร์ชันนี้นะครับ โอเค กด next นะครับ อ่าแล้วก็กด I accept the license term นะครับ แล้วกด next เลย อ่าตัวนี้นะครับอ่า install นะครับ ให้เรากดที่ custom นะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับ ในตัวนี้นะครับให้เราเลือก drive drive ให้ถูกนะครับ drive C ว่า drive C ของเราเป็นตัวไหนนะครับ ของผมจะเป็น เอ็ม ดอท ทู นะครับ ซึ่งแยกกันต่างหากกับ hard disk เลยนะครับ เอ็ม ดอท ทู ของผมจะเป็น สองร้อยสามสิบเอ็ด จิกะไบต์นะครับ ผมก็จะทำการ format นะครับ format ก่อน ตรวจเช็คให้ดีนะครับ ตรง C เรานะครับ ว่ามีข้อมูลอะไรหรือเปล่า ก่อนที่เราจะลง Windows นะครับ ให้ย้ายไปไว้ไดรฟ์ D ก่อนนะครับ กดโอเคครับ โอเคครับ format เรียบร้อยนะครับ กด next เลย ก็รอสักพักนะครับ ในขั้นตอนนี้ของผมจะ ไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าของผมเป็น เอส เอส ดี เป็นแบบ ขั้นตอนนี้ถ้าของใครเป็น hard disk drive แบบธรรมดานะครับ ก็จะ ค่อนข้างนานสักนิดนึงนะครับ แต่ถ้าใครเป็นแบบ เอส เอส ดี นะครับ ก็แป๊บเดียวนะครับ ไม่ ไม่น่าจะถึง ห้า นาทีนะครับ ของผมเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวกด Restart Now เลย โอเค Just a moment นะครับ
Hi there, I'm Cortana, and I'm here to help.
อ่าตัวนี้นะครับ Start Region ผมจะเลือกเป็น Thailand นะครับ โอเค กด yes
Your keyboard is set to U S. Want to stick with that?
Yes.
Do you also type with another keyboard layout?
โอเค ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นคีย์บอร์ดนะครับ layer ที่สองว่า second keyboard เราจะเอาเป็นภาษาอะไรนะครับผมจะเลือกเป็นภาษาไทยนะครับ ไทย Thailand นะครับ กด next ไปเลย ในส่วนนี้นะครับ ถ้าของใครไม่มีลายเส้นนะครับ เราก็ไม่ต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ I don't have internet นะครับ ถ้าใครไม่มีลายเส้นอะไรเนี่ย มันเดี๋ยวมันจะให้สมัครแล้วก็ผูกอะไรเยอะแยะเลยนะครับ ต้องใส่รหัสผ่านนะครับ ต้องมีรหัสผ่านด้วยนะครับ อ่า name พี ซี เราแล้วแต่เราตั้งเลยนะครับ ตั้งเป็นชื่อผมแล้วกัน โอเค next pass password นะครับ แล้วแต่ตั้งเลยไม่ตั้งก็กด next ไปเลยนะครับ อ่า ตรงนี้ก็ accept ไปเลย อ่า กด yes ไปเลยนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรอสักพัก โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเราเอาเอาไอคอน อ่า this พี ซี นะครับ ออกมานะครับ อ่า คลิกที่ Stream นะครับ แล้วก็ อ่า Desktop Icon Setting นะครับ อ่า เอาคอมพิวเตอร์นะครับ กับ เดี๋ยวผมเอานิ้วมาด้วย โอเค เดี๋ยวผมจะเช็คดูว่าของผม อ่า activate ยังนะครับ อ่า ของผมต้องเชื่อม เดี๋ยวเชื่อมอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับ โอเค ของผม activate แล้วนะครับ Windows is activate นะครับ เพราะว่าเครื่องของผมนะครับมันฝังคีย์นะครับ ไว้กับบอร์ดเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับ เป็น Windows สิบ ฟรีนะครับ ของแท้นะครับ โอเค เดี๋ยว driver นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนลงในคลิปถัดไปนะครับ วันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ